Unbox Connect วันนี้ขอแนะนำ Ubiquiti U6-lite ครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยนะครับ ชิ้นแรกครับตัวเครื่องนะครับผม ชิ้นที่ 2 อุปกรณ์ติดตั้งกับเพดานครับผม ชิ้นที่ 3น็อตยึดครับผม ชิ้นสุดท้ายคู่มือครับผม รายละเอียดของตัวเครื่องครับผม ตัวนี้เนี่ยรองรับ Wi-Fi 6 นะครับผม ความเร็วสูงสุดเลยได้ถึง 1.2 กิกะบิต per sec นะครับ พร้อมทั้งรองรับการเข้าใช้งานพร้อมกันได้ถึง 300 user เลยนะครับ ด้านใต้ของตัวเครื่องนะครับผม ตรงนี้จะมีพอร์ตกิกะบิตแลนมาให้ 1 พอร์ตนะครับผม เป็นแบบ PoE นะครับผม รองรับแรงดันไฟตั้งแต่ 44 จนถึง 57 โวลต์นะครับผม และกำลังไฟเนี่ยสูงสุด 13.5 วัตต์นะครับ ถัดมาครับตรงนี้จะมีปุ่มรีเซ็ตของตัวเครื่องนะครับผม ขนาดของตัวเครื่องนะครับผม ตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตรนะครับผม และความหนานะครับผมจะอยู่ที่ 3.265 เซนติเมตร น้ำหนัก 300 กรัมนะครับผม unbox กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อตามช่องทางเหล่านี้ได้เลย ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเนี่ยเอามา unbox กันอีกนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ